โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอกลับสวัสดีสวัสดีและคุณผู้ชมด้วยนะครับผมไอ้ที่นี่ทักมาจังเลยโอ้อะไรเนี่ย ลบเพลงไหมโอเคนะครับ ก็วันนี้จะมาแจกสกินชายก็จินะครับ ผมลิงก์ใต้และล่างคลิปด้วยนะครับ ก็อยู่ใต้ดาวน์โหลดเลยละกันดาวน์โหลด
คำสมิดา สวัสดีค่ะ
อยู่ไหนนี่เนาะ
แต่กระเป๋าไม่มียา
มันจะมีสกินนี่2 คนนี้เลยนะครับ มีสกิน
ผู้ชอบดาราไมดาวิกาอัมพัชลาภา
สีเขียวก็จิ สีเขียวชาย ก็จิสีเขียวสีฟ้านะครับผมจะได้เป็นสี
มินพิชยาบุมปนัดดามา
ชายครับเดี๋ยวผมให้ดูเป็นสียังไง
เนยโชติกา
ให้เลยโอเคเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม
ยา ชนิดาปอ
ลงได้ทุกเวอร์ชันนะครับผม เวอร์ชัน1.1.5 1.1 อะไรก็ลงได้หมดนี่นะครับไปใช้ก็อตจิเลยยี่ติ๊กติ๊กก็มาดูสกินที่สองเป็นของชายเหมือนกันสีฟ้านะครับ ชายเป็นสีฟ้ามาสีฟ้านะครับผมสีนี้เลย นี่นะครับชายสีฟ้าเหมือนกันนะ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับใครที่อยากโหลดก็ด้านล่างคลิปนะครับ สำหรับใครที่อยากเอาไปแบบความแบบพวก เอาไปเป็นพี่น้องอะไรกันนี้ก็ไปเอาทำกันได้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก่อนผมจะไม่แจก ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆครับผม ผมจะไป ชายสีเขียวนะ เพราะว่าจะเล่นกับเพื่อนผมนะครับจะให้เพื่อนผมเป็นสีฟ้านะ โอเคนะครับสำหรับทีนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรต่างๆก็ว่ามาเลยนะครับ ก็จะทำโดย JACK TV นะครับผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง sub สำหรับใครที่อยากให้ผมทำแจกไหมก็ขอบคุณมากเลยครับผมจะทำแจกเรื่อยๆนะครับผมไอ้ปอยครับเดี๋ยวเราไปเล่นเซิร์ฟกันเลยนะครับ เอ้ย ก็ตามนี้นะครับผมไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เป็นไง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย เจอกันครับเจอกันครับขอบคุณครับ กดติดตามด้วยนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย ไปแล้วเว้ย